ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพามาดู หน่อไผ่ตงลืมแล้งนะครับ นะครับ ช่วงนี้กำลังออกเยอะ นี่ครับ เรามาเปรียบเทียบ หน่อกับขวดน้ำ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ ดูหน่อเลยครับ หน่อนี้น้ำหนักน่าจะประมาณ สามกิโลนะครับ ถ้า ตัดขายให้กับลูกค้า ภายในชุมชนนี้ก็จะขายโลสามห้านะครับ ขายสามโลร้อย หน่อนี้ก็น่าจะตกประมาณร้อยหนึ่งครับ เพราะประมาณสามโล ไผ่ตงลืมแล้ง ที่เราปลูกนะครับ มันจะเป็นสวนหลังบ้านนะครับ สวนที่เราปลูก เราปลูกไว้ประมาณสิบกอ ครับ เราไม่ปลูกเยอะนะครับ เพราะว่าเนี่ยมาดูมาดูกอนี้เนี่ย หน่อเยอะมากเลย กำลังขึ้นนะครับ ครับ เราจะไม่ปลูกเยอะเพราะว่าเราจะเอาไว้รับประทานเองแล้วก็ขายให้กับลูกค้าในชุมชน ซึ่งออเดอร์ก็ก็จะไม่ค่อยเยอะ ก็จะขายได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน หน่อก็จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าในฤดูแล้ง ถ้าเราต้องการ ให้ได้หน่อเยอะอย่างนี้เราก็ต้องทำระบบน้ำให้น้ำอย่าให้ขาดครับ เราก็จะได้หน่อเยอะเหมือนกัน ซึ่งในฤดูแล้งอ่ะ หน่อจะขายดีมากนะครับ ครับ ต้องต้องจองนะครับ <laughs> ลูกค้า ถ้าเกิดใครอยากกินคือต้องจองไว้ก่อน เพราะว่าในฤดูแล้งนี่จะขายดีมากครับ ไม่พอขายโดยซ้ำ ครับ แล้ว ส่วนใครที่สนใจต้นพันธุ์นะครับ ทางสวนเราก็มีกิ่งตอนนะครับเนี่ยครับ เราตอนไว้ ตอนแล้วเราก็ขายใน Shopee Lazada นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง search เข้าไปดูนะครับ ครับร้านร้านของเรา มีกิ่งตอนขายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะครับ ถ้าเราจะปลูกไว้ในสวนของเราก็คือ สักห้ากอสิบกอนี่ก็ก็น่าจะเพียงพอ นะครับ ที่จะ ไว้รับประทานเองแล้วก็เผื่อเผื่อได้ขายให้กับคนในชุมชนด้วย ครับ เพราะเราถ้าเราปลูกเยอะไปมันก็อาจจะ เวลาออกเยอะก็จะมี ก็จะมีปัญหาเรื่องการขาย โดยเฉพาะในฤดูฝน เพราะว่ามันจะมี หน่อไม้ธรรมชาติออกเยอะนะครับ ครับนี่เนี่ยครับดูครับ ก็ ออกหน่อเยอะมากเลย งั้นก็คลิปนี้ก็ขอ ขอแค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ